สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำข้อสอบ final กันนะครับโครงข้อแข็งดังรูปมีค่า e 2คูณ10กำลัง5 ksc ครับ มีพื้นที่หน้าตัดเสา 30คูณ30เซนติเมตรครับ และมีขนาดเส้นขนาดหน้าตัดคานนะ25คูณ50เซนติเมตรนะครับกำหนดค่า W เท่ากับรหัสนักศึกษามือขวาสุดของนักศึกษานะครับ รหัสนักศึกษาขวาสุดของผมก็คือเลข 7 นะครับ โดยกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่าถ้าแรงด้านข้าง P กับทำให้เกิดแรงภายในโครงสร้างไม่เกิน 33%ของแรงภายในที่เกิดจาก W นะครับ จะไม่ต้องพิจารณาแรง P ในใช้ในการออกแบบนะครับ โดยการพิจารณาโมเมนต์ M นะครับ จงหาแรง P สูงสุดในหน่วยตันนะครับ โดยเราก็จะคีย์ค่าเข้าไปกันครับ node เรามี 1 2 3 4 ครับ Element เราก็จะมี 1 2 3 นะครับ Material Set ก็จะมีเสากับคานนะครับ เป็น 2 แล้วก็พิมพ์ 4 แล้วเป็น 2 นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น node นะครับ 1 แล้วก็ให้เป็นจุดนี้ครับ0 0 จุดนี้เป็น 2 นะครับ เราจะให้เป็นแกน x เป็น 5 แกน y เป็น 0 นะครับ ต่อไปครับจุดนี้ครับก็จะเป็นแกน y เป็น 3 ครับ แกน x เป็น 0 ต่อไปจุดนี้นะครับก็จะเป็นแกน x เป็น 5 แกน y เป็น 3 นะครับ โอเค ต่อไปครับ node ครับก็จะเป็นที่จุดที่ 1 กับจุดที่ 2 นะครับ เป็นแบบ pin ทั้งคู่นะครับ แล้วก็จะใส่ 1 ที่แกน x กับแกน y นะครับทั้งคู่เลย ต่อไปครับ element ครับ element ที่ 1 ครับก็คืออันนี้ครับ ก็จะเป็น 1 ไป 3 ครับ 1 ไป 3 element อันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น2ไป 4 ครับ element ที่ 3 ก็คืออันนี้ครับ ก็จะเป็น 3 ไป 4 ครับ และเป็นคานด้วยครับ เราก็จะเปลี่ยนอันนี้เป็นอันที่ 2 material set เป็นอันที่ 2 ครับต่อไปก็เป็น material property นะครับ ค่า e ครับ เขาให้มาเป็นหน่วย KSC ครับ2คูณ10 ยกกำลัง 5 นะครับ ถ้าเกิดเราแปลงเป็นหน่วยตันต่อเมตรนะครับ เราก็จะได้เป็น2คูณ10 ยกกำลัง 6 นะครับ พื้นที่หน้าตัดเสานะครับ material ที่ 1 ก็เป็น 0.3 คูณ 0.3 นะครับ ก็จะได้ค่าเป็น 0.09 ครับผม Material อันที่2ครับเป็นคานครับเป็นเกิน 0.25 คูณกับ 0.5 ครับผม ก็จะเป็น 0.125 ครับผม ต่อไปครับค่า I ครับค่า I ของเสาก็เท่ากับ 1 ส่วน 12 ครับ คูณด้วย b ก็คือ 0.3 ครับ แล้วก็คูณด้วย h ยกกำลัง3ก็คือ 0.3 ยกกำลัง3ครับ เท่ากับ 6.75 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 4ครับผม ต่อไปครับคานครับก็จะเป็น 1 ส่วน 12 คูณด้วย b คูณด้วย b ก็คือ 0.25 ครับ และคูณด้วย h เท่ากับ 0.5 ยกกำลัง3ครับ ก็เท่ากับ 2.6 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ3ครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับใส่แรงครับใส่แรงที่ element ที่3ครับก็คือจุดนี้เป็นลบ7ตันครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ กดคำนวณมาเลยครับ และ ดู ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้ค่าโมเมนต์ อันนี้คือ ค่าทั้งหมดนะครับเราจะใช้ค่าโมเมนต์ในการคำนวณหาค่า P นะครับ เราจะใช้ค่าในส่วนนี้ครับส่วนติดลบ มันมาก็คือ ลบ 573แล้วก็เอา ลบ 5.735 คูณด้วย 33% นะครับ ก็จะเท่ากับ 1.89225 นะครับเราก็จะปัด ไปเป็น 1.89 นะครับเพราะฉะนั้น ค่า P สูงสุดที่จะไม่เอามาคำนวณในโครงสร้างนะครับก็จะเท่ากับ 1.89 ตันนะครับนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ